โซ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  โอ้โห
อ้าว
เอ้า จมแล้ว
มาของสาม
ไหนครับไหน
มาครับมา
นี่เขาเรียกว่าทิ้งเรือหรือเปล่า
ทิ้งเรือ
บรรยากาศตอนเช้าเลยน่าจะเที่ยวแรกมาถึงเมื่อกี้นี่เอง
ทีมเรือครับถอยเลยครับถอยไปช่วยก่อนครับ
มาถึงเราก็ได้บรรยากาศตอนนี้ท่านผู้ชม
ช่วยกันครับช่วยกัน ตื้นหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ
การแข่งขันเรือหาปลานะครับฝึก
แค่น้ำแค่นั้นแหละ น้ำแค่ต้นคอ
5 ฝีพาย
เสียน้อยลงไปดู
ไม่ครับ ช่วยเหลือกันสักนิดนึง
เดี๋ยวท่านผู้ชมโหสุดยอดเลยเที่ยวแรก
เที่ยวแรกของ
รอฟังผลอย่างเป็นทางการ
มาถึงเที่ยวแรกพอดีท่านผู้ชมบรรยากาศตอนนี้ก็คือ
เรือสี่ลำครับเที่ยวแรกสูสีกัน
ที่สนาม
โอ้ร่องน้ำ
มากเลย
น้องสิมนะครับ
สามกับร่องน้ำสี่มาอีกแล้วครับ
สี่ปล่อยมาคืนเพลงสนุกสนานมากเลยโอ้เริ่มแต่เช้าเลยท่านผู้ชม
ขอต้อนรับพี่ธงชัยการุณาสุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์สวัสดี
สุขสวัสดิ์อย่าเติมยาวๆอีกแล้ว
ครับ
อันนั้นก็คือที่บริเวณ
กู้ภัยกู้ภัย ใครอ่ะสารวัตรกังบ่
เมื่อกี้ลมเอ้ยจม
ใครอีก
ล่มไป คือ
บัลลองไหม
แกล้งล่มนะไม่ได้เจตนาล่มด้วยจริง
ถ้าบรรลองนี่ไม่ยากมือยาวสาวได้สาวเอา
ตอนนี้ผู้ชมก็ยัง
ประจำทุกปีครับบัลลองสร้อยจิต
ไม่มาเยอะ
เป็นคนที่อยู่ในน้ำ
ทยอยกันมาเริ่มประปรายมาเรื่อยๆ
บอกอยู่น้ำดีกว่า
จุดกลางน้ำ
ขอบคุณสำหรับ
ตอนนี้บรรยากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่
ฝ่ายปฏิคมด้วยกาแฟร้อนๆ
ทางฝั่งนู้นคนจะ เยอะทีเดียวหนาแน่นพอสมควรท่านผู้ชม
ขอบคุณทีมเรือครับที่ร่วมด้วยช่วยกันเอาละ
ครับ เข้าเส้นชัยแล้วก็นำเรือไปส่งนะครับ
เที่ยว ที่สองครับพี่น้อง
เที่ยวที่สองมาทันเวลาพอดีท่านผู้
มาเลย
เข้าแล้ว
ชม ทันเวลาเที่ยวแรก
ลอยลำแล้วนะ
ร่องน้ำที่หนึ่งเทพพายดีหนึ่ง
เมื่อสักครู่ตอนนี้ เป็นเที่ยวที่สอง
ร่องน้ำที่สองกระสังห้า
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่
ร่องน้ำที่สามเทพบุตรต้นโพ
รบกวนช่วยแจ้งผลการรับชม
และร่องน้ำที่สี่เจ้าแม่กาลเกต
มาก็จะขอบพระคุณมากว่าขณะนี้
ครับเที่ยวแรกผ่านไป
ภาพ
เที่ยวต่อไปเข้า
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
เทียบทุนแล้ว
โอ้โหคู่แรกนี่ยังดูวิดีโอกันอยู่เลยครับตัดสินด้วยภาพช้าครับ
ครับมาดูในเที่ยวนี้
เขายังไม่ทันเปิดแต่เขาจะต้อง
ในประเภทประชาชนชาย โซนาม
แข่งไปก่อนค่าเวลา
สี่ลำด้วยกันนะ โลน้ำที่หนึ่งเทพพายดีหนึ่ง โลที่สองกระสังห้า โลที่สามเทพ
ภาพชัดไหมครับอันนี้มาได้ซูมพอดี
พระบุตรต้นโพหนึ่ง โลที่สี่เจ้าแม่กาลเกตครับ
เนื่องจาก ผมใช้สองกล้อง
เทพวายดีชูศักดิ์บุญเลิศครับสบตหมู่ 18 กระสังห้า
กล้องตัวหนึ่งบันทึกคลิปแล้วก็กล้องที่สองนี่ ไลฟ์สดในช่อง Facebook ไลฟ์เนาะก็เลยอาจจะ
ไหนเอ่ย
ภาพอาจจะไม่ได้
โอ้
มาตรฐานเท่าที่ควรเนื่องจากเรา
หาย
ไม่มี มือที่จะช่วยในการซูมการปรับภาพ
เยาวชนชายเข้ามาที่นี่
อาจจะได้ภาพบรรยากาศไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ต้องขออภัยด้วยเด้อ
ข้อมูลยังไม่มาครับอาจารย์อธิปก
ครับ
เราต้องดำน้ำไปก่อนตอนนี้ ข้อมูลยังไม่ครบ
เทพ ใช่ไหม
ครับ ทำไมลอยเห็นสามลำอ่ะ
ครับมองไปที่ต้นทุนมีเรือเข้า3 ลำครับ
น่าจะปล่อยในเที่ยวแรกจะมาอัดในเที่ยว
เขาจะปล่อย
อ๋อไม่ทันแล้วใช่
รอบละ 4 ลำ
จุดปล่อยเลยนะครับ
รอเพิ่งมาครับ
อนุญาต กู้ภัยเมื่อกู้คนอื่นเขาเสร็จแล้วก็เข้าฝั่งมาเอาน้ำ กู้ภัยครับเมื่อทำหน้าที่ตัวเองเสร็จแล้ว
ไอ้เที่ยวนี้คู่ที่สองตามตารางการแข่งขันปล่อยได้3 ลำพอไอ้ลำที่สี่พึ่งมาถือมาดูสิว่าใส่กันนัวเนียนัวเนียคู่เคียหยอกเย้ามาดูสิว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอาละเว้ยในจังหวะนี้ใครบอลใครไปเทพไพดีมาไม่ทันกระสังเทพเทพบุตรต้นโพเจ้าแม่กาลเกตตามลำดับขั้นว่าแล้วไม่ปล่อยมาสามลำในนามของครูเขตและชูเชิดพอแล้วจังหวะอย่างนี้เทพบุตรต้นโพหนึ่งเทพบุตร
ทางโน้นทางสามทางสี่มาแรงล่องหนึ่งไม่มาหรือยังไงทำไมเห็นแค่สามลำ
เอาละไว้สามลำก็สามลำในเที่ยวนี้มีผลในการแข่งขันแน่นอนเพราะเราจะคัด1กับ2เข้ารอบในทันทีต่อไปจังหวะอย่างนี้ทั้งสองลำฝั่งกันนู้นน่าจะเป็นเทพกระสังห้าพบกับเทพต้นโพหนึ่งว่าแล้วจังหวะอย่างนี้กระสังห้าจะ หนีเลยไหม
ชุดสุดท้ายบอกว่าเที่ยวนี้เรือดีไม่ธรรมดากระสังห้าบอกว่าพวกยาวๆสาวลึกๆพวกยาวสาวลึกๆแล้วก็ปล่อยเรือไหลไหลไหลเข้า
เส้นชัย
เข้าแล้วท่านผู้ชม
ไม่ใช่ธรรมดานะเสียนะ
ใช่
พอนานๆเข้าผู้บรรยายเริ่มจะเข้าหากัน ต่อไปเข้าหูเข้าตาเข้าจมูก
เซนมา
เซนมา
เข้ามาแล้ว สุดยอดเลยสนุกสนาน
ยังไม่เข้าเส้นครับยัง
ยัง
เอา
ตามลูกไปครับตามลูกให้ถึงลูกให้ถึงเส้นชัย
สงสัยแกจะดูเรืออินโดบ่อย
โอ้
พอไม่ถึงเส้นชัยกระโดดหัวปั๊บเลย เที่ยวแรกเรา
เป็นประเพณีที่
ครับรอผลการตัดสินสักครู่นะครับ
วันนี้มีเด็กนักเรียนเข้าแข่งขันด้วยนะครับ
ครับผลการตัดสินในคู่ที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ เข้าที่หนึ่งนะครับท้าวโสวัส ที่สองเทพพระบุตรต้นโพ ที่สามบ้านตูมที่สี่อัศวินศักดานะครับ
นั่นคือผลอย่างเป็นทางการในเที่ยวที่หนึ่งพี่น้อง
ครับ
เอา1 2เข้ารอบแล้ว3 4ไปแก้ตัวดีไหม
ใช่รอบแก้ตัวครับมีครับ3 4
อ่ะ เที่ยวที่สามพี่น้อง เที่ยวที่สาม
สายสี่
เป็นเรือเจ้าของหน้าน้ำ พ่อแค่ดอน
พ่อแค่ดอนหมู่15
เทพสายฟ้า BPEA
เอามา
บัลลังก์ทอง2เทพบัลลังก์ทอง3เจอกันเองแล้ววันนี้ ในเที่ยวแรก
บัลลังก์ทอง2 3
2 3ปีนี้ท่านนายกบอกว่าให้ส่ง5 6ลำก็ได้
มาลงทะเบียนทันเวลาจริงๆครับนะชันเมื่อกี้
ทีมไหน
บัลลังก์2และบัลลังก์3
ทันเวลาพอดี
ทันเวลารถติด
ต่างจากเจ้าแม่กาลเกต
เรียกนานแล้ว
เรียกนานแล้ว
ครับไม่รู้เลย
บอก
ตอนนี้แต่ละทีมก็
ว่าผู้จัดการทีมเรือไปอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
เลยกำหนดรายงานตัว
เขาทำได้เวลามาตรฐานเป็นระบบมากท่านผู้ชมเพราะว่า
เราตามหาผู้จัดการทีมเจ้าเมฆกาลเกต
ก็ต้องแพ้บายไป
ก็ไปรอไปที่3ที่4แล้วแก้ตัว
ไปรอบแก้ตัวหรือจะเป็นแผนหรือเปล่า
น่าจะเป็นแผน
เป็นแผนไหม
แผนออมแรงครับ
<laughs> อาจารย์ออฟก็อ่านได้แผนออมแรง
ครับกรรมการเรียกในเที่ยวที่3นะครับ ในประเภทประชาชนชายโซนน้ำลูกที่1พ่อแค่ดอน ลูกที่2เทพสายฟ้า ลูกที่3เทพบาลังทอง2ลูกที่4เทพบาลังทอง3ครับ เรียกเรือเที่ยวที่3ครับ2เที่ยวเราไล่ต่อกันมาครับ
ตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็กำลัง
ตรวจคุณสมบัติเสร็จสับเรียบร้อย
เย็นสบายๆพอสมควร
นำฝีพายลงเรือ
มองไปฝั่งนู้นน่ะ
เข้าเทียบทุนเลยครับ
ผู้คนแล้วก็ทีมเรือหนาแน่นคึกคักเลย
เอาละครับในเที่ยวที่ 3เที่ยวที่ 1ที่2ขอบคุณผู้จัดการทีมเรือเสียน้อย
ใช่ ก็ฝากไว้ยังฝีพาย ชาวเรือด้วยนะครับท่านจัดจดจำลูกของท่านให้ดีด้วย อย่าไปเปลี่ยน
ท่าทางเหมือนกูจะไม่ได้กินอะไรสักอย่างแล้วมึง
ท่านประหลัดมา
สาขาหนึ่งครับสาขาหนึ่ง แม่บ้าน ขออนุญาตอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าพึ่งผู้ชายไม่ได้หรอกเอาพึ่งผู้หญิงนี่แหละ ประชาชนหญิงนะครับถ้าชุดนี้นะครับลงไปในเรือแล้ว ลงไปในเรือแล้วครับขออนุญาตให้ท่านร่วมขบวนแห่ด้วยนะครับอย่าพึ่ง โอ้ ถือว่าทางองค์การมหาชนตำบลเมตอบแทนให้ขอบคุณมากครับขอให้ท่านไปช่วยลงแห่ด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าพึ่งผู้ชายบ้านเด้อมือถือหอยนะฮาวยานะ ยอดสวยเอาผู้หญิงนี่แหละเนาะเอาผู้คอมเมนต์ไม่ค่อยถนัดด้วย ผมไม่ค่อยครับผมไปอยู่ต่างประเทศมานานผมเลยพูดไทย ครับ เอาตามนั้นนะครับขออนุญาตทีมเรือที่ลงต่อไปนี้นะครับท่านอยู่ในเรือแล้วขอให้ท่านร่วมขบวนแห่ด้วยนะครับ เราจะได้ถ่ายโดรนมุมสูงถ้าถ่ายกล้องมุมพิคเลอร์ ก็โมเพื่อความสวยงามของอำเภอเรา ตามนั้นครับขอบพระคุณมากครับ ธิดาต้นโพหมู่หนึ่ง มันกับชีวิตเกิดมามันกับมีดีบ้างไม่ดีบ้างไงเนาะเอาเจียตรงออไปกับรุ่นหมดเนี่ยเลย ไม่ข้อคล้าเลยมาผัวกินเหล้าก็อย่าไปด่ามันหลาย
โอเคตอนนี้ลงไปแล้วท่านผู้ชม
หยอกกันไปนะครับเหลือทีมไหนพี่ธง ธิดาต้นโพหมู่หนึ่ง บ้านตูมท่านอยู่ไกลเหลือเกินเจ้าของสนาม
อืม
เมื่อไรท่านจะมาจ้า เนี่ยเขาจะไม่มาคุมเด้อกีตา นี่ธิดาต้นโพจ้าธิดาต้นโพจ้า การเจ๊เฮ้ยเรียกโทรปุ่นนะโอ้ยยายจะดับนะอย่าเนี่ยไอ้ทางจ้าตัวไม่ใช่เจ้าเฮง เวลาโทรหาคนอื่นก็จ้าว่าไงจ้านี่ ตื่นจอตีด ครับไอ้ที่พูดมาก็ใช้เรื่องส่วนตัวเท่านั้นแหละไม่มีเรื่องอื่นหรอกโดนมาเอง โอ้ทีมกระผมครับตามนั้นนะครับทางเราไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำขอบใจนะครับขอบใจหลายๆเด้อเพราะว่า ธิดาต้นโพหมู่หนึ่งจ้า เรียกเป็นรอบที่5แล้วตะเรือน ทีมหนึ่ง ผมจะนับ1 ถึง 5เด้อ1 5ลูกจบระบาดอัญชา ขาด2 3 4 ดิด
ก็จะต้องมี
ลืมครับลืมไม่เป็นไร
กฎกติกาอย่างมาตร
ยังครับยังให้โอกาสแค่เที่ยวนี้นะครับถ้าเที่ยวหน้าเราจะตัดสินท่านอย่างชัดเจนนะครับขอบพระคุณมากครับ
กระสังหก
ทีมไหนจ้าคุณแม่ จิตดีทีมนี้ทีมของอาจารย์ใช่ไหมเนี่ยทีมของคุณเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยผู้ชมดูสิอันนี้กองเชียร์ผู้ชม
แกดอนครับแกดอนนั่งรอแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวแป๊บ
ตอนนี้เรายังรอเรียก
กองเชียร์เขาสุดยอดเลยเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศคึกครื้นสนุกสนานมากเลยมาดูบรรยากาศที่สนามแห่งนี้รับกันว่า
โอ้ต้นโพ ต้นโพเนี่ย ถ้าท่านไม่มาเราตัดสินเลยนะครับ
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน กองเชียร์ครึกครื้นมากเลยท่านผู้ชมดูสิ
ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้คำว่าโมโหนะครับเพราะว่าทีมเพื่อนมารอแล้วข้อตกลงเรามี
เนี่ยคือสีสันของการ แข่งขันเรือประเพณีก็
ถ้าเรามารอหน้าทีมเราก็ไม่ไหวนะครับ
จะครึกครื้นอันนี้เทพสายฟ้าสนุกสนานมากเลยท่านผู้ชม
เราจะขออนุญาตธิดาต้นโพเราจะให้เวลาท่าน4 ชั่วโมง
เนี่ยดูสิสนุกสนานมาก
ยอก
สามารถเข้ามาชมได้ตลอดเวลาสดๆนะที่สนาม
ครับ ให้เวลาท่านอีก1 นาที
หนองสิมท่านผู้ชมก็
ผมประกาศชื่อ4 ทีมนี้จะทำแน่มาด้วยความใจทุกท่านนะครับขออนุญาตผู้การทีมได้รับทราบด้วย
มาให้กำลัง ใจกองเชียร์เด้อเพราะว่า เต็มที่เลยทีมเสื้อสีส้มสดใสสี
เอาเลย นางบัวตูม
สวยงามมากเลย
มาศาสนาหนึ่งนะครับเทพมณี
สนุกสนานมากท่านผู้ชมเนี่ยดูสิ
เทพมณียกมือนะครับ
เต้นนี้จะคลึกครื้น
ลุงนภา
แล้วก็มีความเฮฮามีความสนุกสนาน
มานิวัน
มากเลยดูสิ
เวียง
มาฟังมาชมให้กำลังใจได้เลยสุดยอดเลยโอ้ยดูสิ
กิติ พัชรา นางสาวบริการจำเนียงสมจิตสมรูปเป็นเอ็ด
เห็นไหม อันนี้
เราจะให้ท่านลงเรือเลยนะครับเพราะว่าพิธีเปิดไปแล้วนายมาแล้วถ้าท่านอยากประท้วงข้อตกลงก็คือประท้วงตรงนี้ให้จบเพราะท่านรู้จักหน้ากันดีถ้าท่านพายเข้าเส้นชัยแล้วเราจะไม่รับคำประท้วง
บรรยากาศล่าสุด นะท่านผู้ชม มีการฟ้อนด้วย โอ้สนุกสนานมาก สวัสดีมากเลย
คนพายทั้งสิ้นนะครับ
นี่เห็นไหมกองเชียร์มาแล้ว
ลงเรือเลยครับผม เดี๋ยวจับสนามลงเรือเลยครับ
นะ นี่ดูสิ
เดี๋ยวไปร่วมพิธีเปิดนะครับ
<laughs> เฮฮาคลึกครื้นสนุกสนานท่านผู้ชม
ตามข้อตกลงนะครับเดี๋ยวไปร่วมพิธีเปิดด้วย
ใช่รับประกันว่ามัน
คู่นี้จะมีนายนะครับขออนุญาตทีเพราะว่าท่านร่วมพิธีเปิดแล้วก็ต้องพากลับมาแข่งนะครับขอโทษด้วย
โอเค บรรยากาศของการแข่งขันสีสันของการแข่งขันเรือ
ลงเรือเลยครับตามหมายเลขครับ ตามหมายเลขที่ท่านจับ
ก็จะประมาณนี้จะมีกองเชียร์
ไปที่เปิดก่อนนะครับท่านพายแห่เปิดก่อนแล้วก็ต้องกลับมาแข่งอีกนะครับคู่นี้ยังไม่เสร็จนะ
ตีกลองฟ้อนรำเฮฮาด้วย
จ้าเดี๋ยวเราจะมีรางวัลพิเศษให้ แถมทรายให้3ถุง มาตักเอาเด้อน้องชิมมีทรายเยอะอยู่
ขอบคุณมากครับ
ลงเรือเลยครับลงเรือก่อนเลยครับ เขาบอกว่าเป็นคน